เสร็จแล้วเราซ้อนกันแบบนี้นะคะ
ไม่ ตกใจ
อ่า ประกบกันนะคะ ให้เหลื่อมกันเล็กน้อยแบบนี้นะคะ
มันต้องม้วน ม้วน
อ่า เสร็จแล้วเราก็จะม้วนนะคะ แล้วก็เก็บด้านข้างด้านหน้าให้เรียบร้อยนะคะ ให้สวยงาม เพราะว่ามันจะได้ไม่ยุ่ยเวลาใส่นะคะ แค่นั้นเองนะคะ อ่าได้แล้วนะคะ เราก็จะยัดใส่อ๋อเวลายัดก็ให้หมุนลงไปนะคะ อ่าอย่างนี้นะคะ ให้มีที่จับด้วยแบบนี้เสร็จแล้ว นะคะ ไม่ยากนะคะ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมคือปิดกระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ แล้วเวลาเราทำเชื้อ ห้ามจับแบบนี้ นะคะ จับได้แต่ว่าบางทีแบบจับแล้วเราจะไปเผลอทิ้งไว้ที่ไหนยังไง ให้เราใช้นิ้วก้อยนะคะ หนีบ แล้วค่อยๆหมุนเข้ามา อย่าจับแบบนิ้วก้อยขยับขยับไปเรื่อยๆนะ ให้จับทีเดียวแล้วก็หมุนขึ้นมาแล้วให้ค้างอยู่แบบนี้เลย นะคะ ลูกศิษย์อาจารย์บางคนเขาจับอย่างนี้ค่ะ จับไปกระดึบกระดึบกระดึบสรุปว่าสำลีมันก็เข้าไปอยู่ในมือ
อืม
อันนี้ติดเชื้อทันทีนะคะ
เชื้อโรค
หมายถึงว่าเวลาอยู่ในห้องปลอดเชื้อนะ ห้ามจับแบบนี้นะคะ ให้เราจับอย่างเดียวกระดึบกระดึบมาหมุนออก
อย่างนี้เราใส่ถุงมือได้ไหมครับ
ใส่ถุงมือส่วนมากไม่ค่อยนิยมค่ะ ไฟมันจะลุกง่าย เวลาอยู่ในเพราะว่าต้องใช้
ถุงมือ
ถ้าคุณต้องมันใช้กับตะเกียง
อนามัยอ่ะ
เออ มันใช้ตะเกียงแอลกอฮอล์
ถ้าใช้
อ๋อ
มันไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่
ตะเกียงมัน ถ้าใส่ถุงมือใช่
อ่ะ นี่นะคะ พอยัดลงไปแบบนี้นะคะเวลาใช้เอาใช้นิ้วก้อยนะคะ
ลำบากตัวเตี้ย
ค่อยๆหนีบขึ้นมาอย่างนี้
เกิดตัวเตี้ยลำบากเงี้ย
แล้วก็ให้อยู่อย่างนี้เลย นะคะ ให้นิ้วก้อยหนีบไว้อย่างเดียวหนีบครั้งเดียวนะ อย่ากระดึบกระดึบกระดึบไปนะ ต้องอยู่สำลีอยู่อย่างนี้ตลอดนะคะจำไว้ตอนหยอดเชื้อก็ต้องแบบนี้เหมือนกัน ห้ามเอาสำลีไปกำในมือเด็ดขาด เวลาตอนหยอดเชื้อตอนเช้า ไม่ใช่งงๆเงียๆใส่เข้าไปในมือไม่ได้นะคะ อ่า เวลาหยอดเชื้อนะคะ เราก็จะจับอย่างนี้ค้างไว้แล้วจับขวดไว้อย่างนี้เลย แล้วก็หยอดนะคะ ระวังส่วนนี้โดนส่วนอื่น เนื่องจากขวดเราจะต้องปิด แล้วส่งให้เพื่อนต่อคนต่อไป โอเคไหมคะ มีใครมีคำถามไหมเอ่ย ห้องปลอดเชื้อก็ต้องจับแบบนี้นะนะคะ อาจารย์เจอหลายคนแล้ว
ที่จับแบบนี้เพื่อเราจะได้ติดเข้ากับ